เอาละครับผมกลับที่เราต้องสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมาแนะนำนักเตะน่าแลกในสัปดาห์ที่หนึ่งนะคนดูนะไปหาข้อมูลมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมกำลังทยอยรีวิวอยู่นะครับผมช่องนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปเนาะไม่เน้นเร็วแต่เน้นข้อมูลที่มันละเอียดนะคนดูนะรีวิวไปแล้วนะครับผมนะซื้อมาแล้ว test แล้วหรือว่าบางตัวเนี่ยเจอมาแล้วถึงจะเอามาบอกว่าตัวไหนน่าแลกไม่น่าแลกนะเพราะว่ามันเพิ่งสัปดาห์ที่สองอยู่ยังไงก็คือแลกทันอยู่แล้วนะครับอ่ะก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็กันนะครับ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างเริ่มจากตัวที่หนึ่งก่อนเลยก็แล้วกันนะฮะสำหรับนักเตะเทวดาโยฮันครับตัวนี้เนี่ยน่าแลกมากนะครับผมนะเล่นได้ทั้ง striker และ ซี เอ เอ็ม เลยฝีเท้าเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบแปดเลยนะครับผมนะจบสกอร์หนึ่งร้อยสามสิบสามนะส่งบอลหนึ่งร้อยยี่สิบหกเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบแปดคือทุกอย่างเนี่ยดีหมดเลยตอบโจทย์หมดเลยสภาพร่างกายหนึ่งร้อยหนึ่งนะคนดูนะมันไม่ใช่ตัวแบบสายชนอยู่แล้วมันเป็นตัวสายผิวนะคนดูส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบถนัดสองเท้า skill move ห้าดาวตันหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งนะฮะอย่างที่บอกไปตัวนี้เป็นตัว เอ ไอ ใหม่นะคนดูนะสามารถจับเล่น striker ได้โดยที่ โอ วี อาร์ ไม่ลดแต่เพื่อนๆเนี่ยต้องอัพขึ้นเม็ดส้มก่อนนะครับผมนะพลังแฝงเนี่ยมีทั้ง roulette มี skill เหนือชั้น playmaker แล้วก็ยิงไซก้อยเรียกว่ามาครบเครื่องเลยนะคนดู work rate เป็นสูงต่ำถ้าจับเล่น ซี เอ เอ็ม เนี่ยยังไงมันไม่ลงต่ำไปกว่านี้อยู่ละแต่ถ้าเกิดว่าเราจับเล่นในตำแหน่ง striker มันจะลงต่ำตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วใครไม่ดูคลิปไปดูก่อนตัดสินใจแลกได้เลยนะคนดูนะแต่ผมบอกไว้ตรงนี้เลยว่าโคตรเก่งเก่งทุกโหมดนะครับผมตัวต่อมาฮะทางด้านของนัดแจนะครับผมนะตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าแลกนะคนดูนะเจ้าพ่อ manager เลยนะครับผมฝีเท้าเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามการยิงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่การส่งบอลหนึ่งร้อยสิบห้าเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมนะสภาพร่างกายหนึ่งร้อยหนึ่งตัวนี้เนี่ยเท้ามันเป็น สี่ห้า ก็จริงแต่ว่าในโหมด manager เนี่ยยิงได้ทั้งสองเท้าเลยนะคนดูนะตัวนี้เพิ่งรีวิวไปสดๆร้อนๆเลยใครยังไม่ดูคลิปไปดูก่อนตัดสินใจแลกก็ได้นะฮะสำหรับนะแจเนี่ยนะครับผมนะราคาในตลาดตอนนี้ สามพัน กว่า M ประมาณ สามพันสามร้อย M แลกแค่ หนึ่งพัน จิ๊กซอว์สำหรับผมยังไงก็คุ้มท่านผู้ชมส่วนโยฮันครับเนี่ยประมาณ ห้าพัน กว่าล้านนะครับผมนะคือคุ้มอยู่แล้วไอ้ตัวนั้น work rate เป็นสูงสูงครับผมนะขึ้นสุดลงสุดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นสายตัดเข้าในนะครับผมนะยิงเองซะมากกว่า manager ไอ้ตัวนี้เก่งมากมีทั้ง elastico skill เหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับนะแจตัวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าแลกเนาะตัวต่อมาครับผมคีเอรินี่ฮะตัวนี้ก็รีวิวไปแล้ว หนึ่งพัน จิ๊กซอเช่นกันนะครับผมนะตอนจัด top สิบเนี่ยผมให้แม่งอยู่ในอันดับที่สองเลยนะคนดูไอตัวนี้แม่งเก่งจริงครับผมเกมรับจ๋าๆเกมรับแน่นๆเติมเกมสูงก็จริงนะแต่ถ้าเกิดว่าจับยืนคู่กับลูซิโอเนี่ยคิเอลินี่จะกลายเป็นตัวที่เล่นเกมรับไปเลยนะผู้ชมราคาในตลาดตอนนี้ก็อยู่ราวๆประมาณ สามพันสามร้อย ถึง สามพันสี่ร้อย เอ็ม โดยประมาณนะคนดูนะ หนึ่งพัน จิ๊กซอเนี่ยคุ้มมากฝีเท้าหนึ่งร้อยสิบห้าครับผมท่านผู้ชมการเลี้ยงบอลเนี่ยหนึ่งร้อยสามเลยนะคนดูนะเกมรับเนี่ยโอ้โหดีทั้งคู่ฮะตั้งรับหนึ่งร้อยสี่สิบสามแล้วก็สร้างร่างกายหนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับผมนะอีกเซนเดียวเนี่ยเทียบเท่ากับลูซิโอแล้วเนาะ skill move สองดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งนะผมเป็นการ์ดใหม่ เอ ไอ ใหม่ด้วยอยากจะอัพอันไหนอัพได้เลยนะครับผมนะอัพเป็นหม่งก็ได้อัพเป็นกล้ามก็ได้แล้วแต่เราแต่ผมอัพเป็นหม่งนะคนดู work rate เป็นปานกลางสูงอย่างที่บอกไปครับผมแล้วแต่ว่าเราจะจับเล่นกับตัวไหนแต่คิเอลินี่เนี่ยมันเป็นตัวที่ประมาณแบบก้ำกึ่งอ่ะคนดูนะครับผมนะคล้ายๆพวกซาลิบาคล้ายๆพวกอะไรพวกนั้นอ่ะไม่ใช่ตัวแบบเติมเกมรุกสูงจ๋าๆเลยไอตัวที่เติมเกมรุกสูงจ๋าๆเนี่ยก็เป็นพวกยับสตัมโลลองบองลูซิโอนะฮะแบ็คเคนบาวเออร์ไอพวกเนี้ยจะเป็นตัวที่สูงจ๋าๆเลยส่วนคิเอลินี่เนี่ยมันเป็นตัว เอ ไอ ฉลาดนะครับผมนะถ้าเพื่อนเติมสูงมันก็จะเล่นเกมรับถ้าเพื่อนเล่นเกมรับมันก็จะเติมเกมสูงจะเป็นประมาณนี้นะครับมีทั้ง hard stop ทุ่มลูกใกล้ลูกไกลแล้วก็เน้น tackle เนาะตัวนี้ผมรีวิวไว้แล้วนะฮะใครไม่ดูคลิปไปดูก่อนตัดสินใจแลกได้เลยตัวต่อมาครับผมอาฟอนโซเดวี่นะฮะตัวนี้เนี่ยยังไงก็น่าแลกอยู่แล้วนะครับผมนะราคาในตลาดก็แพงด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สี่พัน ล้านคนดูสำหรับอาฟอนโซเดวี่นะครับผมฝีเท้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกฮะการยิงเก้าสิบห้านะครับผมการส่งบอลหนึ่งร้อยสิบเก้าเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับผมเกมรับหนึ่งร้อยยี่สิบสร่างกายหนึ่งร้อยสองเรียกได้ว่านะครับผมนะดีทุกอย่างเลยเป็นแบ็คที่เติมเกมสูงแล้วก็จบสกอร์ได้เองนะครับผมนะเลี้ยงบอลติดเท้าเล่นท่าได้อีกต่างหากส่วนสูงก็กินขาดนะครับผมหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนเนาะจังหวะเตะมุมนี่คือไม่ต้องกลัวเลยนะฮะแล้วก็เท้าที่ถนัดเป็น ห้าสาม skill move สี่ดาวนะฮะหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งอย่างที่บอกไปตัวนี้เป็นแบ็คที่สามารถเล่นท่าได้ด้วยนะครับผมเป็นตัว เอ ไอ ใหม่นะฮะจับเล่นปีกได้นะครับผมสำหรับตำแหน่ง แอล เอ็ม เนาะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเป็นแผนหลังสามสลับแผนหลังสามเลยประมาณเนี้ยแล้วมีแผน แอล เอ็ม อาร์ เอ็ม นะครับผมสามารถจับอัลฟอนโซเดวี่ไปยืน แอล เอ็ม ได้เลยแต่ต้องอัพขึ้นเม็ดส้มก่อนนะ โอ วี อาร์ มันถึงจะไม่ลดนะครับผม Work Rate เป็นสูงกลางไอตัวนี้มันเติมสูงอยู่แล้วทุกการ์ดทุกร่างนะครับพลังแฝงไม่มีแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเก่งอยู่ดีท่านผู้ชมโอ้โหราคาแม่งแพงมากในตลาดนะครับผมนะ สี่พัน ล้านจบกิจไปเนี่ยผมว่าราคาน่าจะขึ้นได้อีกท่านผู้ชม ตัวต่อมาครับผมโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับผมนะตำนานของปืนใหญ่อาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมนะแต่อาร์เซนอลบางคนนี่อาจจะไม่ยอมรับเท่าไหร่แต่ต้องยอมรับเลยว่าฟานเพอร์ซี่แม่งเก่งจริงๆนะท่านผู้ชมนะฮะในโหมด Manager กี่การ์ดกี่ร่างเก่งทุกร่างครับผมอันนี้ผมกล้าการันตีเลยนะครับผมนะฟานเพอร์ซี่ Manager แม่งโหดมากฝีเท้าหนึ่งร้อยสามสิบหกการยิงหนึ่งร้อยสามสิบสี่การส่งบอลหนึ่งร้อยสี่เลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับผมนะสภาพร่างกายเนี่ยหนึ่งร้อยสามเลยนะคนดูส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเท้าที่ถนัดเป็นห้ สี่ skill move กับหลอดพลังงานมาอย่างละสี่ดาวนะคนดูนะ อันนี้เนี่ยแล้วแต่เราจะอัพเลยอยากจะอัพเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าฟานเพอร์ซี่สามารถจับเล่นตำแหน่งปีกซ้ายได้ด้วยนะคนดูนะ สามารถจับเล่น แอล ดับเบิลยู ได้ด้วยนะฮะ อองลีกับฟานเพอร์ซี่เนี่ยเป็นตัวที่เล่นหน้าเป้า แล้วก็เล่นปีกได้นะผมตัวจริงก็เหมือนกันนะคนดูนะ work rate เป็นสูงต่ำนะครับผมแต่ฟานเพอร์ซี่มีลงต่ำบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะคนดูนะสำหรับตัวนี้เนาะหน้าเดียวก็เล่นได้ หน้าคู่ก็เล่นได้ เอ ไอ เหมือนเดิมอ่ะคนดู ถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ตัวการ์ดแดงมานะครับผมนะ work rate จะยังคงเหมือนเดิมนะครับผมนะ การ์ดแดงเป็นยังไงการ์ดใหม่ก็เป็นอย่างนั้นแหละ มี skill roulette นะครับผมฟรีคิกทรงพลังยิงปั่นโค้งมี skill เหนือชั้นนะครับผมนะ เล่นท่ายากในโหมด Manager ได้ยิงประตูจากระยะไกลแล้วก็ยิงไซก้อย เรียกได้ว่า stat นะครับผมนะ พลังแฝงมาถึง เจ็ด อันเลยคนดู จุกๆนะคนดู ตัวนี้เนี่ยราคาในตลาดอยู่ราวๆประมาณ สองพัน เอ็ม เลยนะคนดู โคตรแพงนะฮะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่น่าแลกใครอยากจะแลกมาดัน rank Manager ไอตัวเนี้ยถือว่าตอบโจทย์มากนะผมนะ นักเตะแมนยูช่วงนี้ก็เข้ามาเยอะเนาะใครอยากจะซื้อตัวไหนก็จัดไปได้เลยนะฮะสำหรับโรบินฟาเบอร์ซี่ตัวนี้สำหรับผมก็น่าแลกนะฮะแปดร้อยจิ๊กซอถ้าเป็นเงิน M ในการซื้อก็ สองพันสองร้อย เอ็ม โดยประมาณเนาะตัวต่อมาครับผมเชฟฟาเบกัสฮะอันนี้ก็ตำนานของอาร์เซนอลเช่นกันนะครับผมนะ เมื่อก่อนตอนโฆษณาเป๊ปซี่นี่ผมโคตรชอบเลยตอนเด็กๆนะผมสำหรับเชฟฟาเบกัสนะผมฝีเท้าเนี่ยมาที่ หนึ่งร้อยสิบสาม การยิง หนึ่งร้อยแปด การส่งบอล หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะตั้งรับ หนึ่งร้อยหนึ่ง แล้วก็สภาพร่างกาย เก้าสิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับผมเท้าที่ถนัดเป็น สามสิบห้า แต่ฟาเบกัสเนี่ยยืนฝั่งซ้ายไม่ค่อยตึงเพื่อนๆต้องลองจับยืนฝั่งขวาดูนะคนดูนะเชฟฟาเบกัสเนี่ยจับยืนฝั่งขวาผมว่าเก่ง skill move สี่ดาวหลอดพลังงาน สี่ ดาวเช่นกันครับผมตัวนี้เป็นตัว เอ ไอ ใหม่สามารถจับเล่นตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ได้นะครับผมนะแล้วก็ work rate เป็นปานกลางทั้งคู่มี roulette ส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำแล้วก็ playmaker เชฟฟาเบกัสเนี่ยใครจะเอาดัน rank Manager ผมแนะนำว่าเอาตัวอื่นซะดีกว่านะคุณดูนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนอาร์เซนอลนะครับผมก็จัดได้ไม่ว่ากัน ราคาในตลาดเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เอ็ม นะคนดู ตัวนี้ผมให้อยู่ในระดับกลางๆก็แล้วกันนะฮะ จะซื้อเอาก็ได้จะแลกก็ได้นะครับผมนะ แล้วแต่เลย ตัวต่อมาครับผมแม็กมานามานนะฮะตำนานลิเวอร์พูลนะครับผมนะสำหรับสตีฟแม็กมานามานเนาะตัวนี้เนี่ยสามารถจับเล่น อาร์ ดับเบิลยู หรือว่าปีกขวาได้ด้วยนะคนดูนะ Manager เก่งมากครับผมเหมาะสำหรับสายงบน้อยสายทุนน้อยนะครับผม หนึ่งพัน เอ็ม เท่านั้นเอง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพัน ต้นๆนะคนดูนะฝีเท้า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ การยิง หนึ่งร้อยหก การส่งบอล หนึ่งร้อยสามสิบสอง เลี้ยงบอล หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับผม ตัวนี้สภาพร่างกาย เก้าสิบสอง เนาะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดนเบียดล้มง่าย ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตร เท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า เนี่ย ข้อเสียก็คือถนัดเท้าผิดฝั่งเน้นเปิดบอลนะคุณดูนะ skill move สี่ดาวหลอดพลังงานมาที่ ห้า ดาวตันครับผม อย่างที่บอกไปตัวนี้เนี่ยสามารถจับเล่นตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู ได้นะครับผม แต่ต้องอัพขึ้นเป็นส้มก่อนเนาะ โอ วี อาร์ ไม่ลด เหมาะสำหรับสายเติมน้อยนะครับผม หรือว่าสายงบน้อยพึ่งปั้นทีมใหม่นะครับผมนะ ซื้อเอาก็ได้สำหรับตัวนี้เนาะ ราคาอยู่แค่ หนึ่งพัน ต้นๆเท่านั้นเอง work rate เป็นสูงกลางนะครับผม พลังแฝงไม่มีเนาะ ตัวนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆนะฮะ จะแลกก็ได้ จะซื้อก็ได้ ตัวต่อมาครับผม โคโดบาฮะ โคโดบาตัวนี้เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงน่าแลกนะครับผมนะอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะฮะค่อนข้างไปถึงน่าแลกนะคนดูฝีเท้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามการยิงเจ็ดสิบสองการส่งบอลเก้าสิบสองเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบสองตั้งรับหนึ่งร้อยสามสิบสามร่างกายหนึ่งร้อยสี่สิบส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับผมนะเท้าที่ถนัดเป็นสามสิบห้าตัวนี้เนี่ยก็เป็น เอ ไอ ใหม่เช่นกันเนาะสไตล์จะคล้ายๆกับคันนาวาโลนะคนดูนะ work rate เป็นต่ำสูงเล่นเกมรับได้ดีแต่ก็จะมีเติมเกมสูงบ้างเป็นบางครั้งบางคราวก็อย่างที่บอกไปเนาะสไตล์เดียวกันกับคานาวาโลแต่ราคาในตลาดเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย เอ็ม เลยนะคนดูเพราะว่าพวกแผงกองหลังหรือว่าแบ็กซ้ายแบ็กขวาเนี่ยราคามันจะสูงอยู่แล้วนะครับผมจิ๊กซอเนี่ยมันใช้แค่ห้าร้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถึงบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าแลกนะครับผมท่านผู้ชมนะอยู่อยู่ในเกณฑ์กลางๆค่อนข้างน่าแลกนะครับผมนะใครจะแลกก็ได้หรือว่าใครมีเงินอยู่แล้วก็เก็บจิ๊กซอไว้เอาไปแลกตัวที่มันแบบ หนึ่งพันห้าร้อย อะไรเงี้ยนะครับผมนะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หนึ่งพันห้าร้อย อะไรเงี้ยเผื่อสัปดาห์สุดท้ายตัวตึงๆมันมาก็เก็บจิ๊กซอไว้ก่อนก็ได้นะครับตัวต่อมาครับผมทางด้านของบาโตนี่ฮะไอตัวนี้น่าแลกนะคนดูนะสามร้อยจิ๊กซอเท่านั้นเองฝีเท้าหนึ่งร้อยสิบสองนะฮะแล้วก็ทางด้านของการจ่ายบอลหนึ่งร้อยแปดเลยนะคนดูกองหลังจ่ายบอลหนึ่งร้อยแปดเย็ดเข้เลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดฮะติดเท้าอีกต่างหากเกมรับหนึ่งร้อยสามสิบห้าร่างกายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบลูกกลางอากาศปลอดภัยหายห่วงอยู่แล้วนะครับผมนะหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ตัวนี้เท้าที่ถนัดเป็นห้าสาม skill move เนี่ยสองดาวหลอดพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งเป็นการ์ดใหม่นะคุณดูนะเป็นการ์ด ultimate แบบใหม่ เอ ไอ ใหม่นะฮะ work rate เป็นปานกลางสูงครับผมบาโตนี่นี่เล่นเกมรับได้ดีมากนะคุณดูนะเกมรับแบบจัดๆเลยเข้าบอลโคตรดีโคตรแม่นคือสามร้อยจิ๊กซอว์เล่นเกินราคาโคตรคุ้มนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เงิน M ซื้อเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม นะครับผมนะประมาณนะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย เอ็ม นะฮะมี hard stop นะครับผมพยายามเตะลูกขวางสนามแล้วก็ส่งลูกใกล้ลูกไกลไอตัวกองหลังที่มีส่งลูกใกล้ลูกไกลเนี่ยมีแค่ไม่กี่ตัวนะพวกเวอร์จิลฟานไดอะไรเงี้ยไอพวกนั้นอ่ะก็จะมีเหมือนกันแล้วก็มีเตะลูกขวางสนามด้วยนะครับผมนะแบบเนี้ยก็คือมันชอบฉีกออกปีกอ่ะบางครั้งบางทีเรามีแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่มันชอบเติมเกมสูงบาโตนี่มันก็จะไปยืนทดแทนแล้วก็อ่ามันจะไปเปิดบอลอะไรประมาณนี้นะครับผมนะเพราะว่ากองหลังส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีหรอกพยายามเตะลูกขวางสนามเนี่ยแต่ว่าอย่างที่บอกไปไอ้ตัวเนี้ยเกินราคาคุ้มเกินราคาแน่นอนสามร้อยจิ๊กซอว์ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่รู้จะแลกตัวไหนมาแลกบาโตนี่ได้เลยนะครับผมนะคุ้มแน่ๆตัวต่อมาครับผมทางด้านของโซบอสไลน์นะครับผมนะโซบอสไลน์เนี่ยก็ผมเปิดได้นะแต่ว่าใช้มาแล้วรู้สึกไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ในโหมด Manager ก็เล่นได้นะครับผมนะแต่ถามว่าเก่งขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะแต่มันเป็นตัวที่จ่ายบอลดีมากนะในโหมดเมเนเนี่ยจ่ายบอล assist ให้เพื่อนเนี่ยดีมากๆเลยตัวหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตอนนี้แต้มตีบวกที่บอกไปเนาะมันไม่พอจริงนะครับผมนะขนาดทางด้านของคุณอาร์มแต้มตีบวกยังไม่พอเลยขนาดแกเติมเยอะนะน่ะแล้วก็ทางด้านของคุณเต๋าเนี่ยอันนี้สุลต่านขนาดแท้แกเติมเฉพาะแบบตัวใหญ่ๆอยู่แล้วนะครับผมนะไอ้พวกโซบอสไลน์เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องรอดูราคามันร่วงก่อนเดี๋ยวผมช้อนมารีวิวให้ก็แล้วกันนะครับผมแต่ผมเนี่ยย่อยทิ้งไปละย่อยเอาแต้มไปละลอง test เอ ไอ เฉยๆฝีเท้าหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับผมนะการยิงหนึ่งร้อยเจ็ดการส่งบอลเนี่ยมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองเลยเยอะมากนะคนดู แล้วก็การเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะฮะนี่เห็นไหมจ่ายบอลกับเลี้ยงบอลเนี่ยดีทั้งคู่เกมรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมร้อยหนึ่งเนาะเพราะว่ามันเป็นกองกลางนะฮะแล้วก็สภาพร่างกายหนึ่งร้อยเก้าเนี่ยถือว่าดีมากส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกลูกกลางอากาศนี่คือสบายใจหายห่วงสูงเทียบเท่ากับจูดเบลลิงแฮมเลยนะครับผมเท้าที่ถนัดเป็น สี่ห้า เนาะ skill move สี่ดาวหล่อพลังงานมาที่สี่ดาวครึ่งโซบอสไลน์เนี่ยก็แนะนำให้ยืนฝั่งขวานะจริงๆอ่ะเท้ามันเป็นอ่าเท้าขวาเนี่ยให้ยืนฝั่งซ้ายเนี่ยเข้าใจอยู่แต่ว่าจากที่ลองจับเล่นดูนะครับผมนะจับยืนฝั่งซ้ายไม่ค่อยโหดเท่าไหร่โซบอสไลน์เนี่ยจับยืนฝั่งขวาผมว่าดีเชฟฟาเบกัสเหมือนกันนะฟาเบกัสก็จับยืนฝั่งขวาดีเหมือนกันนะฮะ work rate เป็นปานกลางทั้งคู่ครับผมมีเปลี่ยนเลนนะฮะมีฟรีคิกทรงพลังแล้วยิงประตูจากระยะไกลเนาะไอตัวนี้เนี่ยใน Manager อยู่ในระดับกลางๆนะไม่ได้แบบยิงเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับส่วนตัวอื่นที่น่าสนใจเนี่ยไม่ค่อยมีตัวไหนที่น่าสนใจละยกเว้นกานาโชกานาโชสี่ร้อยห้าสิบจิ๊กซอเนี่ยถามว่าแพงไหมสำหรับผมผมมองว่าแพงให้อยู่ในระดับกลางๆแต่ไอตัวเนี้ย Manager แม่งเก่งครับผมอเลฮาโดกานาโช Manager เก่งมากนะผู้ชมจริงๆเนี่ยอ่ากานาโชเนี่ย Manager มันยิงเยอะตั้งแต่ตอนมันอยู่แมนยูแล้วนะเผื่อใครไม่รู้นะเขาดูแต่ว่าผมเนี่ย test อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วก็เลยรู้ว่าไอตัวกานาโชเนี่ยในโหมด Manager นะครับผมจบสกอร์ดีมากแต่ข้อเสียก็คือแรงมันหมดเร็วหลอดมันหมดเร็วนั่นแหละนะครับผมนะแต่อย่างอื่นก็คือดีหมดเลยคนดูถ้าเกิดจะใครจะใช้กานาโชเนี่ยแนะนำให้เอาใช้เป็นตัวสำรองหรือว่าใช้มันเป็นตัวหลักแล้วก็ประมาณหกสิบ หกสิบนาทีเปลี่ยนมันออกแล้วก็เอาตัวอื่นลงแทนนะครับผมนะมันถึงจะใช้ประสิทธิภาพได้เต็มเปี่ยมเต็มที่นั่นเองฝีเท้าหนึ่งร้อยสี่สิบเลยนะคนดูแม่งโคตรเยอะฮะจบสกอร์หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมส่งบอลหนึ่งร้อยห้าเลี้ยงบอลหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเพื่อนๆดูแค่ฝีเท้าการยิงกับการเลี้ยงบอลแค่นี้แม่งก็กินขาดแล้วฮะท่านผู้ชมแต่ว่าสภาพร่างกายอาจจะแย่ไปหน่อยสภาพร่างกายแปดสิบเอ็ดนะครับผมนะโดนชนทีเดียวก็ปลิวนะครับผมล้มง่ายอะไรประมาณนั้นกระดูกยุงอะนะครับผมนะโดนโดนชนทีเดียวก็คือปลิวเลยนะฮะก็ต้องระวังไว้ด้วยแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นสายพิ้วอยู่แล้วเนาะมันไม่ใช่สายแข็งนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเป็นสายแข็งต้องพวกประธานเป้อะไรเงี้ยอันนั้นน่ะแข็งแน่นะครับผมซอนเฮงมินอะไรเงี้ยนะครับผมนะส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเท้าที่ถนัดเป็นสี่ห้าถนัดเท้าถูกฝั่งแล้วก็อย่างที่บอกไป skill move สี่ดาวหลอดพลังงานสี่ดาวนะครับผมนะหาตัวสำรองไว้ด้วย work rate เป็นสูงกลางมีรูเล็ตยิงปั่นโค้งแล้วก็ยิงประตูจากระยะไกลตัวนี้เนี่ยราคาน่าจะอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย เอ็ม เช่นกันนะคุณดูนะใครจะซื้อเอาก็ได้หรือใครจะแลกก็ได้นะฮะแต่ว่าผมเนี่ยให้อยู่ในระดับกลางๆส่วนตัวที่เหลือครับผมพวกวูดพวกอะไรพวกนี้นะครับผมนะพวกวูดพวกอะไรเนี่ยผมแนะนำว่าเก็บไว้ดีกว่าคูซานอฟอะไรพวกนี้นะครับผมแนะนำว่าไอ้พวกอูไนซิมอนเนี่ยไม่ต้องไปแลกเลยนะคนดูนะจิ๊กซอว์พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บหอมรอมริบไว้สามร้อยสามอันก็เป็นเก้าร้อยแล้วนะคนดูสี่อันก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย แล้วนะเราได้ตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสาม ตึงๆมาแล้วตัวหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเก็บได้ให้เก็บไปก่อนนะครับผมนะไม่ต้องรีบเดี๋ยวรอดูสัปดาห์สุดท้ายนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะครับผมนะใครที่ชื่นชอบหรือว่าชอบใจฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจการคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยก็แล้วกันนะฮะตัวไหนที่ผมจะไม่รีวิวเดี๋ยวจะทยอยรีวิวให้เรื่อยๆไม่ต้องห่วงแต่ว่าตัว top ๆพวกโยฮันครับคีเอเลนี่จาซินโยเนี่ยรีวิวให้หมดแล้วนะฮะเดี๋ยวตัวอื่นตามมาแน่นอนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม